สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูอาหาร เมนูมื้อนี้มีอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือแกงหน่อไม้ค่ะ หรือแกงเปอะบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง หน่อไม้นี่ก็เป็นหน่อไม้แท่งเนาะค่ะพี่น้อง ซื้อมาค่ะ แล้วก็มาต้มออกแล้วทุบๆๆๆ ค่ะพี่น้อง ก็สิมีเห็ดฟางค่ะ ต้มแช่แข็งไว้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็สีสันก็สิเป็นจังซี่ค่ะ แล้วก็มีผักอีตู่ค่ะ มีบักเขือพวง มีบักพริกโดดค่ะพี่น้อง ก็สิมีข้าวเบือ แล้วก็มีพริกที่หนูโขลกไว้เนาะค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้หนูเฮ็ด หนูอาจสิบ่ได้จัดใส่ถ้วยให้เบิ่งนะคะพี่น้อง เฮ็ดให้เบิ่งคาหม้อเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นอาหารเมนูอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้อง หนูสิบ่จัดตั้งโต๊ะแบบมีข้าวมีหยังซั่นเนาะค่ะพี่น้อง สิเฮ็ดให้เบิ่งเป็นพิธีเลยค่ะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นหนูก็จะใส่หน่อไม้ลงไป วิธีแกงหน่อไม้หรือว่าเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะพี่น้อง แต่ละคนก็สิบ่คือกันเนาะค่ะ มักไผมักมัน สูตรไผสูตรมันค่ะพี่น้อง ที่หนูเฮ็ดให้เบิ่งนี่ก็คือสูตรหนู สไตล์หนูนะคะ อาจสิบ่ได้เป๊ะเวอร์หรือหยังซั่น แต่ว่าหนูเฮ็ดกินกันจังซี่ค่ะ ใส่พริกที่หนูตำไว้ค่ะ อากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนแฮง ไขมันหนูนี่หยดติ๊งๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าให้มันเดือดจักคราวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวหนูค่อยจะใส่ข้าวเบือลงไป พอน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้อง หนูก็จะใส่ข้าวเบือลงไป มักข้นหลายก็ใส่หลายเด้อค่ะพี่น้อง ใส่เบิดนี่ละค่ะ บางเทื่ออยู่กรุงเทพฯ นะคะพี่น้อง หาข้าวเหนียวเป็นเม็ดมาโขลกมาตำบ่ได้ หนูก็เอาแป้งข้าวเหนียวนั่นแหละค่ะพี่น้อง ละลายเอา ใส่เห็ดฟางค่ะ ละลายให้มันเป็นเปียกๆ หน่อยๆ หนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หอมฮวนๆ ต้มไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง รอให้เห็ดกับหน่อไม้สุกจักคราวหนึ่งก่อนค่ะ ถ้ามีผักขาด้วยค่ะพี่น้อง โอ้ย แฮงสิหอมคัก แฮงสิแซ่บคักค่ะ นี่ค่ะ กำลังฮวนๆ ขึ้นมา แต่ว่าผักอีตู่นี่หนูก็ใส่เน้นๆ เลยล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันมีหลายอยู่บ้านเฮา ป้าลาวปลูกไว้อยู่หน้าบ้านเป็นแพเป็นแพเลยค่ะ ถ้าเป็นแกงหน่อไม้สดนะคะพี่น้อง แกงหน่อไม้สดแบบหน่อไม้ไผ่หวานหรือไผ่ตงค่ะ แกงอยู่บ้านเฮาค่ะ หน่อไม้นี่เฮาบ่ต้องไปต้มน้ำออกเลยค่ะ เอามาคั่ว คั่ว คั่วจักหน่อยหนึ่ง ก็ใส่แกงได้เลยค่ะ มันสิหวานนะคะพี่น้อง แล้วก็แกงหน่อไม้เด้อค่ะ หนูก็มักใส่น้ำตาลนำเด้อค่ะพี่น้อง ใส่นิดนึงเด้อค่ะ ใส่พอปะแล่มปะแล่มนิดนึง เพื่อให้มีความหวานนิดๆ ค่ะ มันสิแซ่บค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นหน่อไม้สดเด้อค่ะ ข้าวเบือเริ่มละลายแล้วค่ะ หนูก็จะใส่บักเขือพวงกับบักพริกโดดลงไปค่ะ เห็ดฟางใส่แบบนี้เลยค่ะพี่น้อง เป็นไข่อปอไอแปะปันเห็ดเผาะเลยค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง ของดีค่ะ ของดีจากยโสธรบ้านป้าลาวค่ะ ปลาร้านี่ส่วนมากหนูสิกินจากบ้านลาวค่ะ บ้านลาวใกล้แม่น้ำซี แม่น้ำมูลค่ะ เพิ่นก็สิมีปลาเยอะ บ้านหนูนี่ปลาร้ายังต้องซื้อขวดกินค่ะ ใส่น้ำปลาร้า แล้วแต่คนมักเด้อจ้า มักความนัวความแซ่บก็ใส่หลายๆ ใส่ชูรสนิดนึง แล้วก็น้ำตาลนิดนึงค่ะ อันนี้ความชอบส่วนตัวเด้อค่ะ น้ำตาลนี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูต้มไปจักคราวก่อนค่ะพี่น้อง ให้ข้าวเบือมันละลายคักๆ ก่อนค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ข้าวเบือเริ่มออกเป็นแป้งๆ นะคะ นี่ค่ะ เริ่มดีขึ้นนะคะพี่น้อง หนูก็จะปิดท้ายด้วยใบแมงลักค่ะพี่น้อง หรือผักอีตู่บ้านเฮาค่ะ พี่น้อง หอมคัก หอมหวนๆ เลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงลาวหรือแกงเปอะบ้านเฮาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูสิตักให้เบิ่ง นี่ค่ะ หอมหวนๆ ผักอีตู่ลอยข้างหน้า หนูสิบ่ได้จัดเซตถ้วยให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หอมๆ แกงหน่อไม้บ้านเฮาค่ะ วิธีทำกับสไตล์หนูบ้านๆ คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ เดี๋ยวหนูยับกล้องไปอีกนะคะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้อง ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ค่ะ เข้ามาเว้านัวหัวม่วน เข้ามาคุยกันได้ค่ะพี่น้อง ค่ะ หนูว่างหนูก็จะตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์บ่ให้ผ่านเลยค่ะพี่น้อง เท่าที่หนูเห็นเนาะค่ะ แต่ช่วงนี้หนูบ่ค่อยว่างค่ะพี่น้อง งานก็ยุ่ง กลับมาจากบ้านก็วุ่นวายเนี่ยค่ะ ก็เลยอาจจะตอบช้าค่ะ แต่ว่าตอบทุกคนค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ทีนี้เฮามากินข้าวนำกันค่ะ แกงเปอะหน่อไม้ค่ะ หรือแกงลาวบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง